หลุดปากมาได้สักทีนะกูจะได้สบายใจขึ้นหน่อยไม่ต้องมาฆ่าพวกพระเนรให้เสียแรงก่อนวันเผาไอพ่อสารแล้วมึงยังไม่ตายอีกเลกูให้ไอพวกนั้นยิงซ้ำจนหมดแม็กไปแล้วนะกูคแค่สิงสบเฉยๆเว้ย พ่อฆ่าผมไม่พอและยังจะฆ่าน้องชินน้องเข้ามาทำอะไรให้ฮะน้องชินเขาดูแลพ่อมาตั้งนานเห็นพ่อเป็นเหมือนคนในครอบครัวเธๆท่านสนุนีมาช่วยปราผีหน่อยเถอะอาตมาปัสสวัตรราชอยู่แล้วอ่ะอีฉันเคียนพ่อคุณเขาก็บเลืองแรงแบบลาวรอไว้ทำโทษท่านที่ยุโยงญาติโยมให้สาบานกันไม่เข้าเรื่องก็พอค่ะโดนเดแบบของวัดเทแบบนี้เอาไงดีครับหลวงปู่ แล้วทำไมหลวงปู่เงียบจังอะเย้เอาอีกแล้วโอ้โหใจคอทำด้วยอะไรครับเนี่ยชิงวิ่งล้ำหน้าไปขนาดนี้รู้ไหมฟาวนะหลวงปู่หยุดเถอะพี่การฆ่าพ่อฆ่าแม่เดี๋ยวก็ตนกนรกอเวจีปล่อยเปรตหลายแสนล้านพบหลายแสนล้านชาตินะคะหยุดเถอะ,ะนะคะนะคะนะคะ แล้วทีพ่อแม่ข้าลูกมันไม่ต้องตกนรกไปด้วยหรือไงวะเห็นว่าเรามันคนละชั้นก็เลยไม่ยอมให้คบกันไม่ยอมให้รักกันเกยดกันจนถึงขั้นต้องทำขนาดนี้เลยเหรอไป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 ไรนปไปไป้หไปมี่ปไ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 ่ไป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 ไไไปไปไปนปไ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 ป เดียวสิ้นเวรกรรมในภบนี้แล้วพ่อท่านก็ต้องตายไปอยู่ในอสุรกายภูมิอยู่ดีแล้วก็พวคุณดูสใส้เต็มสองลูกตาตัวอย่างของมนุษย์ที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ไม่ไมพ่อขอโทษกันพ่อขอโทษชิงอยากโทษให้นาด้วยนะน้าไม่น่าทำแบบนี้เลยไม่ไม่เอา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 ก็ไม่อยากเป็นแผบลบไม่อยากเป็นแผลไม่เออนี่แจแกนถามจริงเถะนะนึกยังไงอะถึงไปชอบหลวูพี่ติ๊งโหน่งอะ่ะฝ่ายตัวเองให้พูดได้ยังไงเดี๋ยวนรกจะกินกระบ,บาลเดียนสิคะ i <laughs>